ฉันฆ่าผู้ชายไปเมื่อวานนี้
อ่า
ไม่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 
อ่า อ่า ฮ่าฮ่าตลกชิบหาย
แต่ทุกๆวันคริสต์มาสมันจะกลับมา แกไม่ไม่อ้าว อ้าว
ไปไหนก็ไปไป ใส่หัวไป
แกจะไม่ช่วยฉันใช่ไหมฮะ ไม่งั้นกูจะฆ่าตัวตายกูจะฆ่าตัวตายซะแล้วมันจะเป็นความผิดของพวกมึงกูจะต้องหาตำรวจด้วยแล้วมันจะไม่แพ้แล้วมันอะไรชีวิต ได้ผลเหรอ
ฮ่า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 
ไม่ได้ค่ะ เจ๊บ้า เจ๊เ
เรามาที่นี่เพื่อฆ่านายมักกี้
ไม่ไม่ไม่
อ่ะเฮียวอ่ะเฮียวเฮียวอ่ะเฮียว ฉันขอโทษนะมักกี้ แต่แกจะต้องตายและแกจะต้องชดใช้สำหรับความผิดของแก อีก ตาย what the fuck อะมักกี้มักกี้ไม่ นี่คือตำรวจ เราจะฆ่าแกมักกี้
เก็บหนี้ไว้ค่าเมื่อกี้นะหลาน ใช่ผมชอบมากเลยอะลุงวันนี้คริสต์มาสที่ดีมากเลยครับลุงดีเลนใช่เป็นคริสต์มาสที่เจ๋งมากเลย
<laughs>
ไม่มึงหนีลูกสาวกูไม่พ้นแน่ไอ้สัส
มึงจะไม่มีทางเอาชีวิตกูไปได้ อ่ะฮ่ามันอยู่นั่น
เอ๊ะไม่
อยู่นั่นไงฆ่ามัน
ไม่
ซอยคะแนนบักขำ
ซานต้า โอ้โหมักกี้ฉันอยากจะเจอนายพอดีเลยมักกี้ ฉันจะได้ฆ่านายซะมักกี้ฉันจะไม่ยอมให้มัมมี่ฆ่าตัวตายหรอกนะมักกี้ มัมมี่เหรอถ้าเธอฆ่าตัวตายมันจะเป็นการทำลายวันคริสต์มาส
อ๋อ แกได้กลายเป็นซากหนูแน่มักกี้ เออ คุณเป็นยังไงบ้างคุณมอมมี่คุณเออคุณสบายไหมคุณโอเคไหม
ไม่ไม่เลยกูจะยิงตัวเองละ
อ่าเราจัดการเขาได้เราจะ
ไม่มักกี้มักกี้ ไม่มักกี้มึงจะทำอะไรกูไม่ได้ทั้งนั้นหรอก กูจะฆ่าตัวตายจากตรงนี้แหละมักกี้ถ้าแล้วถ้ามึงจะทำอะไรกู
เอาดิ
ฮะ
จริงดิ
กูจะยิงตัวเองแล้วนะมักกี้
เอาเลย แกมันปอแทกทั้งขี้ขลาดและสมองกลวง
กูฆ่าตัวเองไม่ได้
แต่กูฆ่ามึงได้ มึงพลาดแล้วมอมมี่
ไม่
อยู่ตรงนั้นแหละ
Jesus Christ
ฉันจะไม่ยอมให้นายทำอะไรเธอทั้งนั้นมักกี้ เพราะมันคือวันเกิดของฉัน ฉันจะปกป้องเธอด้วยเลือดและร่างกายนี่ฮัฟฟู ฉะนั้นอยู่ตรงนั้นก็
อีนี่คลีมา ไม่ เอาเชี่ยคลีมาอ๋ออ๋อเอา คลีมาไม่ ไม่เมื่อกี้กูล้อเล่นกูแกล้งเล่นกูล้อเล่นกูว่าละไม่ได้คลีมา โอ้โหจะฉลองคริสต์มาส หรือจะให้กูฆ่าตัวตายบ้างล่ะ
ฮ่าฮ่าฉันช่วยคริสต์มาสไว้ได้